สูตรมะกรูดบ้าใบด้วยไข่หนึ่งฟองมะกรูดเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เรานำเอาใบนำไปประกอบอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวถ้าเราทำมะกรูดให้มีใบดกใบหนาใบเขียวจะทำให้เรามีมะกรูดไว้รับประทานได้ตลอดวิธีทำนะครับตอกไข่ลงไปในภาชนะผสมตีไข่ให้แตกทำการเปิดหน้าดินก่อนเทไข่นะครับลงให้รอบโคนเลยนะครับไม่ควรที่จะใส่ชิดโคนต้นจนเกินไปเนื่องจากรากที่เขาจะหากินนะครับก็อยู่ประมาณนี้ต่อไปเราก็ทำการกลบดินนะครับเปลือกไข่สามารถขยำขยำโรยโคนต้นเพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเราก็ทำการรดน้ำเช้าเย็นสูตรนี้นะครับใช้กับพืชผักได้หลายชนิดเช่นกะเพราโหระพาเราจะเน้นผักที่ใช้ใบมารับประทานเป็นหลักเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายนะครับเนื่องจากวัสดุที่เรานำมาทำก็ไม่มีอะไรมากแค่มีไข่เพียงหนึ่งฟองนะครับก็นำมาทำให้มะกรูดมีใบดกใบหนาได้ยังทำให้ดินมีความร่วนซุยไข่ถือว่าเป็นวัสดุที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากทำให้ผักมีการเจริญเติบโตที่ดีแตกยอดแตกใบให้ผลผลิตค่อนข้างดีช่วยลดต้นทุนครับในการซื้อฮอร์โมนต่างๆมาบำรุงให้กับมะกรูดสูตรนี้ก็สามารถนำไปทดลองทำได้สำหรับการทำสูตรมะกรูดบ้าใบด้วยไข่หนึ่งฟองเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสูตรมะกรูดบ้าใบด้วยไข่หนึ่งฟองครับมะกรูดเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เรานำเอาใบนำไปประกอบอาหารนะครับเพื่อดับกลิ่นคาวถ้าเราทำมะกรูดนะครับให้มีใบดกใบหนาใบเขียวจะทำให้เรามีมะกรูดไว้รับประทานได้ตลอดนะครับ วัสดุและอุปกรณ์ครับไข่จะเป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้ใช้เพียงหนึ่งฟองช้อนภาชนะสำหรับตีไข่นะครับ วิธีทำนะครับตอกไข่ลงไปในภาชนะผสมนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ตีไข่ให้แตก ในวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตกับต้นมะกรูดนะครับที่เราทำการปลูกไว้ในเข่งนะครับสำหรับวิธีการใส่นะครับเราจะใส่ห่างจากโคนต้นประมาณหนึ่งคืบซึ่งเราจะทำการเปิดหน้าดินก่อนนะครับเราจะทำการใส่รอบโคนเลยนะครับไม่ควรที่จะใส่ชิดโคนต้นจนเกินไปนะครับเนื่องจากรากที่เขาจะหากินนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเปิดหน้าดินเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เทไข่นะครับลงให้รอบเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเทไข่เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ทำการกลบดินนะครับเปลือกไข่นะครับก็สามารถขยำขยำแล้วก็มาโรยโคนต้นนะครับเพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ การดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเราก็ทำการรดน้ำปกตินะครับเช้าเย็นจะไม่ทำการใส่ปุ๋ยอย่างอื่นก็ได้นะครับเราใส่แค่ไข่เพียงหนึ่งฟองโดยการใส่นะครับจะใช้เดือนละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับสูตรนี้นะครับสามารถใช้กับพืชผักได้หลายชนิดเช่นกะเพราโหระพาพวกแมงลักนะครับเราจะเน้นผักที่ใช้ใบมารับประทานเป็นหลักนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่การทำมะกรูดบ้าใบด้วยไข่หนึ่งฟองนะครับหลักๆมะกรูดนะครับก็คือนำใบไปรับประทานการที่จะทำให้มะกรูดนะครับมีใบดกใบหนาซึ่งสามารถนำเอาสูตรนี้นะครับมาใช้กับมะกรูดเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายนะครับเนื่องจากวัสดุที่เรานำมาทำก็ไม่มีอะไรมากแค่มีไข่เพียงหนึ่งฟองนะครับก็นำมาทำให้มะกรูดมีใบดกใบหนาได้ยังทำให้ดินนะครับมีความร่วนซุยแล้วก็ไข่นะครับถือว่าเป็นวัสดุอย่างหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากก็ทำให้ผักมีการเจริญเติบโตที่ดีมีการแตกยอดแตกใบให้ผลผลิตค่อนข้างดียังเป็นการช่วยลดต้นทุนครับในการซื้อฮอร์โมนต่างๆเพื่อที่จะมาบำรุงให้กับมะกรูดสูตรนี้ก็สามารถนำไปทดลองทำได้สำหรับการทำสูตรมะกรูดบ้าใบด้วยไข่หนึ่งฟองเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ